ด็อกเตอร์เฮเกอร์ โขยกเขยกข้ามลานไปด้วยอาการหงุดหงิด และเหนื่อยหอบจากงานอันหนักหนาสาหัส ที่ต้องวิ่งข้ามไปข้ามมา เขาหยุดที่หน้าตึกอำนวยการ พักหายใจแล้วเดินเข้าไป ทอดเดินตามเฮเกอร์ขึ้นบันไดที่นำไปสู่ห้องของอาจารย์โนแลน เขารู้สึกเหมือนนักโทษที่กำลังปีนขึ้นตะแลงแกง โนแลนนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงาน ทอดตาค้างเมื่อเห็นพ่อแม่ของเขานั่งอยู่ใกล้ๆกันนั่นเอง คุณพ่อ คุณแม่ เขาเรียก นั่งลงสิ คุณแอนเดอร์สัน โนแลนสั่ง ทอดนั่งบนเก้าอี้ตัวว่างที่จัดไว้ตรงหน้าโต๊ะทำงานของโนแลน เขามองไปที่พ่อและแม่ที่นั่งอยู่ สายตาของพวกเขาเยือกเย็นและจ้องเขาเขม็ง เหงื่อของเขาเริ่มหยดจากคิ้วและซึมขึ้นตามเสื้อ คุณแอนเดอร์สัน ครูคิดว่าเรารวบรวมเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้มากทีเดียว เธอยอมรับไหมว่าเป็นส่วนหนึ่งของสมาคมกวีไร้ชีพ โนแลนถาม ทอดมองไปที่พ่อแม่ แล้วมองไปที่โนแลน เขาหลับตาลง ก่อนที่จะพยักหน้าเค้นคำว่า ใช่ ออกมาได้ คุณพ่อของเขาพูดขึ้นก่อน ตอบไปสิ คุณแอนเดอร์สันพูดด้วยความโมโห ใช่ครับ ทอดพูดเบาๆ ครูไม่ได้ยินที่เธอพูดเลยทอด โนแลนพูด ใช่ครับอาจารย์ ทอดตอบดังไม่ดังกว่าเดิมสักเท่าไหร่ โนแลนมองไปที่ทอดและพ่อแม่ของเขา เขายื่นกระดาษมาให้แผ่นหนึ่ง นี่คือรายละเอียดของสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างการชุมนุมของพวกเธอ ซึ่งอธิบายได้ว่า คุณคีติ้ง อาจารย์ของเธอได้ผลักดันให้พวกเธอจัดตั้งสมาคมขึ้น และใช้เป็นแหล่งสร้างแรงจูงใจให้ก่อพฤติกรรมอันขาดความยั้งคิดและทำตามอำเภอใจ และได้ชี้ชัดว่าครูคีติ้งได้ผลักดันให้นีนเพอร์รี่หมกมุ่นกับการแสดง คุณคีติ้งยุยงผลักดันทั้งในและนอกเวลาเรียน ทั้งๆที่รู้ว่าเป็นการกระทำที่ขัดกับคำสั่งของผู้ปกครองของนีนอย่างเต็มที่ คุณคีติ้งได้ใช้ตำแหน่งหน้าที่อย่างผิดๆอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นผลโดยตรงต่อการเสียชีวิตของนีนเพอร์รี่ โนแลนยื่นกระดาษส่งให้ทอด อ่านให้ละเอียดทอด โนแลนกล่าวเพิ่มเติม ถ้าเธอไม่มีอะไรที่จะเพิ่มเติมหรือแก้ไข ก็เซ็นชื่อลงไปได้ ทอดหยิบกระดาษไปอ่าน และใช้เวลาอยู่นาน เมื่อเขาอ่านจบ ทั้งกระดาษและมือของเขาก็สั่นไปหมด เขาเงยหน้าขึ้นมอง อะไรจะเกิดขึ้น เกิดขึ้นกับครูคีติ้งครับ เขาถามโนแลน พ่อของเขาลุกขึ้นยืนแล้วชูกำปั้นขึ้น แล้วมันเกี่ยวอะไรกับลูกด้วย ไม่เป็นไรครับคุณแอนเดอร์สัน โนแลนพูด กรุณานั่งลงครับ ผมอยากให้เขารับรู้ด้วย เขาหันไปทางทอด เรายังสรุปไม่ได้แน่ชัดว่าครูคีติ้งได้ทำผิดกฎหมายข้อใดบ้าง ในกรณีที่เขาได้ทำความผิดจริงๆ เขาก็จะถูกดำเนินการตามกฎหมาย สิ่งที่พวกเราช่วยกันจัดการรวมทั้งลายเซ็นของเธอและคนอื่นๆ จะเป็นสิ่งประกันว่าคุณคีติ้งจะไม่ได้สอนหนังสืออีกต่อไป ไม่ได้สอนหนังสืออีก ทอดตะกุกตะกัก พ่อของเขาลุกขึ้นยืนอีกแล้วขยับตัวเข้าหาทอด พ่อทนไม่ไหวแล้วนะ เขาตะโกนขึ้น เซ็นลงไปได้แล้วทอด เซ็นเถอะนะลูก เสียงแม่ของเขาดังมาจากเก้าอี้ เพื่อพวกเรา แต่การสอนหนังสือเป็นชีวิตของครูเขานะครับ มันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของครูเขา ทอดเริ่มร้องไห้ ลูกต้องแคร์อะไรด้วยล่ะ คุณแอนเดอร์สันตะโกนขึ้น แล้วพ่อล่ะ แคร์อะไรผมบ้าง ทอดตะโกนตอบกลับ ครูแคร์ผมแต่พ่อไม่ พ่อของทอดยืนหน้าซีดด้วยความเดือดดาล เขาหยิบปากกาขึ้นมา เซ็นซะทอด เขาสั่ง ทอดส่ายหัว ไม่ ผมไม่เซ็น มันไม่จริง ผมไม่ยอมเซ็นหรอก พ่อของทอดคว้าปากกา พยายามยัดใส่มือของทอด ในขณะเดียวกันโนแลนก็ยืนขึ้น ถ้าอย่างนั้น เธอก็คงต้องรับโทษจากการกระทำของเธอ เขาพูดแล้วเดินอ้อมโต๊ะมายืนอยู่ตรงหน้าทอด เธอคิดว่าเธอช่วยครูคีติ้งได้หรือ โนแลนถาม เธอก็เห็นแล้วนี่ว่าเรามีลายเซ็นของคนอื่นทุกคน แต่ถ้าเธอไม่เซ็น เธอก็จะถูกทัณฑ์บนไปตลอดปีนี้ เธอจะต้องทำงานที่จะได้รับมอบหมายทุกบ่ายและทุกสัปดาห์ แล้วถ้าเธอก้าวเท้าออกนอกเขตโรงเรียนเมื่อไหร่แล้วก็ เธอจะถูกไล่ออกทันที พ่อแม่ของทอดและอาจารย์โนแลนจ้องทอด รอให้เขาเปลี่ยนใจ แต่ทอดยังคงนั่งเงียบ ผมไม่เซ็น เขาพูดอย่างแผ่วเบา แต่มั่นคงเด็ดเดี่ยว ถ้าอย่างนั้น หลังเลิกเรียน เธอมาพบครูที่นี่ โนแลนพูดแล้วหันหลังกลับ ไปได้แล้ว ทอดยืนขึ้นแล้วเดินออกไป โนแลนมองไปที่พ่อแม่ของทอด ขอโทษด้วยนะคะ อาจารย์โนแลน คุณนายแอนเดอร์สันพูดขึ้น ดิฉันรู้สึกว่านี่เป็นความผิดของเราเอง เราไม่น่าส่งเขามาเรียนที่นี่เลย คุณแอนเดอร์สันพูดแล้วก้มหน้าลง ไม่จริงหรอกครับ อาจารย์โนแลนพูด เด็กหนุ่มวัยขนาดเขานี่ มักจะประทับใจอะไรง่ายๆ แต่เราจะทำให้เขาสำนึกจนได้ วันถัดมา อาจารย์แม็กอลิสเตอร์ได้นำกลุ่มนักเรียนที่เรียนวิชาภาษาลาติน เดินข้ามลานที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ ระหว่างที่พวกเขาท่องคำกริยากันเสียงดังนั้น เขาหยุดแล้วหันหลังเงยหน้ามองขึ้นไปยังชั้นบน ที่เป็นห้องพักของอาจารย์ ที่ซึ่งเขาสังเกตเห็นครูคีติ้ง ซึ่งอยู่ในท่าทีเดียวดายกำลังมองออกไปยังนอกหน้าต่าง พวกเขาสบตากันครู่หนึ่ง จากนั้นแม็กอลิสเตอร์ก็หันกลับ หายใจลึกๆ แล้วเดินต่อไปกับพวกนักเรียน คีติ้งขยับตัวออกไปจากหน้าต่าง หลังจากเห็นแม็กอลิสเตอร์ เขาเดินไปที่หิ้งหนังสือ แล้วเริ่มเก็บหนังสือกับกวีนิพนธ์ที่เขารัก ไบรอน วิทแมน เวิร์ดเวิร์ธ เขาถอนใจ แล้ววางหนังสือกลับที่เดิม ปิดกระเป๋าเอกสาร แล้วเดินไปที่ประตูของห้องเล็กๆนั้น หันกลับมามองเป็นครั้งสุดท้าย แล้วออกไป ระหว่างที่คีติ้งเตรียมตัวไป ผู้ที่เคยเป็นนักเรียนของเขากำลังเรียนวิชาภาษาอังกฤษ ทอดนั่งอย่างไร้ความรู้สึก ก้มหน้าจ้องมองพื้นแบบเดียวกับที่เขาทำตอนเริ่มเข้าโรงเรียนใหม่ๆ น็อกซ์ มีค และพิตดูเหมือนกำลังอับอายเสียเต็มประดา จนต้องนั่งห่อเหี่ยวอยู่แบบนั้น อดีตสมาชิกสมาคมทุกคนรู้สึกละอายต่อตนเองเกินกว่าที่จะมองหน้ากันด้วยซ้ำ มีเพียงคาเมรอนที่ดูเกือบเหมือนปกติ เขากำลังนั่งอ่านหนังสือราวกับว่าไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น ที่ขาดหายไปอย่างเห็นได้ชัด คือโต๊ะเรียนของนีนกับชาลี จู่ๆประตูก็เปิดออก แล้วอาจารย์โนแลนก็เดินเข้ามา นักเรียนยืนขึ้น ส่วนโนแลนก็ไปนั่งที่โต๊ะอาจารย์ จากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็นั่งลง ครูจะมารับหน้าที่สอนต่อจนกระทั่งสอบเสร็จ โนแลนพูดขณะที่เขามองไปรอบๆห้อง หลังจากนั้นเราจะหาอาจารย์ภาษาอังกฤษคนใหม่มาประจำในช่วงที่กำลังปิดภาค ใครพอจะบอกครูได้บ้างว่าพวกเธอเรียนตำราของพริสเซิร์ตไปถึงไหนแล้ว โนแลนมองไปรอบๆ ไม่มีใครอาสาตอบ คุณแอนเดอร์สัน ตำราพริชเชิร์ด ทอดทวนคำครูด้วยเสียงที่เบาจนแทบไม่ได้ยิน เขามองกองหนังสือของเขา มือไม้เงอะงะไม่เข้าที่เข้าทาง ด้วยอาการผิดปกติ ครูไม่ได้ยินเธอเลยคุณแอนเดอร์สัน โนแลนพูด ผมคิดว่าเรา ทอดพูดด้วยเสียงที่ยังเบาเหมือนเดิม คุณคาเมรอน โนแลนพูดด้วยความฉุนเพราะรำคาญอาการของทอดช่วยบอกครูหน่อยสิ เราข้ามไปเยอะครับ เราเรียนแนวโรแมนติกกับบางบทของวรรณกรรมในช่วงหลังสงครามกลางเมือง แล้วแนวเรียลลิสติกล่ะ โนแลนถาม โนแลนจ้องคาเมรอนแล้วมองไปที่นักเรียนทั้งชั้น เอาละ ถ้าอย่างนั้น เรามาเริ่มกันใหม่เลย กวีนิพนธ์คืออะไร เขารอคำตอบ ไม่มีใครอาสา ทันใดนั้น ประตูชั้นเรียนก็เปิดออก แล้วครูคีติ้งก็เดินเข้ามา ผมมาเก็บข้าวของครับ เขาพูดกับโนแลน จะให้ผมรอจนเลิกเรียนก่อนหรือเปล่าครับ ไปเก็บได้เลยคุณคีติ้ง โนแลนตอบอย่างรำคาญ เขาหันไปทางนักเรียน ท่านสุภาพบุรุษ พลิกไปที่หน้า 21 ของบทนำ คุณคาเมรอน อ่านบทความอันเยี่ยมยอดของดร.พริชเชิร์ด เรื่องการทำความเข้าใจในกวีนิพนธ์ อ่านดังๆด้วย อาจารย์โนแลนครับ หน้านั้นถูกฉีกออกไปแล้วครับ คาเมรอนบอก ถ้าอย่างนั้นยืมหนังสือของคนอื่นมา โนแลนพูดอย่างหมดความอดทน ถูกฉีกออกไปทั้งหมดแล้วครับอาจารย์ คาเมรอนรายงาน โนแลนจ้องหน้าคีติ้ง แล้วถามนักเรียน เธอหมายความว่ายังไงที่ว่าถูกฉีกออกไปทั้งหมด อาจารย์ครับเรา คาเมรอนเริ่มพูด แต่โนแลนขัดจังหวะไว้ ช่างมันเถอะคาเมรอน โนแลนยื่นตำราของเขาให้คาเมรอน อ่าน เขาสั่ง การทำความเข้าใจในกวีนิพนธ์โดยดร.เจ. อีแวน พริชเชิร์ด ดุษฎีบัณฑิต ในการทำความเข้าใจกวีนิพนธ์อย่างถ่องแท้นั้น ประการแรก เราต้องมีความเชี่ยวชาญในเรื่องการสัมผัส ทำนอง จังหวะ และความหมายเชิงในของกวีนิพนธ์ จากนั้นจึงตั้งคำถามขึ้นสองข้อ 1. จุดมุ่งหมายของบทกวีได้วางไว้อย่างมีศิลป์เพียงใด ระหว่างที่คาเมรอนอ่านต่อไปเรื่อยๆ คีติ้งยังคงยืนอยู่ที่ตู้ตรงมุมห้อง และมองมาที่นักเรียน เขามองทอด ซึ่งน้ำตากำลังนองหน้า เขามองน็อกซ์ มีค พิต ซึ่งยังคงละอายเกินกว่าที่จะกล้าสบตาเขา แต่ก็ยังคงรู้สึกหวั่นไหวเต็มที่ เขาถอนใจ การที่โนแลนเลือกบทความของพริตเชิร์ดขึ้นอ่าน ในขณะที่เขาเดินเข้ามาในห้องนั้น เป็นความบังเอิญอย่างเหลือเชื่อ ที่แสดงให้เห็นถึงความคิดซึ่งขัดแย้งกันอย่างสุดขั้ว เขาเก็บของเสร็จแล้ว และกำลังเดินผ่านชั้นเรียนเพื่อที่จะไปที่ประตู เมื่อคีติ้งไปถึงประตู ทอดก็ลุกพรวดขึ้นยืน ครูคีติ้งครับ เขาตะโกนขึ้นขัดจังหวะคาเมรอนที่กำลังอ่านอยู่ พวกเขาบังคับให้ทุกคนเซ็นครับ โนแลนยืนขึ้นด้วยความโกรธ เงียบนะคุณแอนเดอร์สัน เขาสั่ง ครูคีติ้ง ทอดพูดต่อ จริงๆนะครับ ครูต้องเชื่อผม ครูเชื่อเธอทอด คีติ้งพูดอย่างอ่อนโยน